บรรยากาศแจ่มใสครับ บ้านใหม่ไทยเจริญครับพี่น้อง การเดินทางครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าครับเย็นๆครับอากาศเย็นสบายครับท้องทุ่งอีสานบ้านเฮานะครับ ครับก็นี่อีกเสาหนึ่งครับ ของ นะครับอากาศดีครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ โอ้น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นยางหลายเลยครับ นะครับยางขึ้นยางหลายเลย นะครับบรรยากาศตอนเช้า ตอนสีเช้าๆครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศนะครับน้ำขึ้นครับ มื้อนี้ครับปผู้ได้ว่านปลาเนี่ย หายห่วงเลยครับพี่น้อง โอ้ยครับบรรยากาศนะครับ พี่น้องมายามปลาแต่เช้าครับ เบิ่งเบ็ดเบิ่งหอยนะครับพี่น้อง เบิ่งกับวานปลานี่ถือเลยครับ ว่าน้าหยา <laughs> เบิ่งเอาว่ามีหยาดอกโอ้ยปลาน้ำไม่ยังที่จะได้ก็ขึ้น สุดยอดแล้วนี่ อีเล่อาดนั่นนั่นเห็นบ่โอ้ย นั่น ฝนตกเมื่อคืนนี่สุดยอดเลย น้ำ มาตรฐานเลย พูด ผ่าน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 เจ้านายสุดยอดเลยครับนี่มองนี่นี่ นี่นี่นี่มองนี่นี่ผมว่านี่เอามองนี่เลยนี่ อ่า นี่ นี่นี่มองนี่ครับนี่ ถึงเลยเด้นี่ผมเสื้อนี่โอ้ยลายเลย บวกบวก บวกนี่ละพอดีเลยนี่ หวยน้ำไหม นี่น้ำไหม กำลังขึ้นกำลังงามเลย มือมือนี่เต็มเนาะครับนี่แม่นบ่ เต็มบ่ยังเลยนะ นะครับหนุ่มวังหินนะครับมื้อนี้หนุ่มวังหินกะ พาพี่น้องนะครับ มาห้วยคือเก่าครับ นะครับห้วย สำราญนะครับคือเก่าครับมื้อนี้น้ำขึ้นนะครับ นะน้ำขึ้น นะครับ บ่งบอกเลยครับสังเกตว่าน้ำขึ้นแบบนี้นะครับ ในจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่นะครับ หลายที่หลายหม่องก็น่าจะมีนะครับมีน้ำแล้วล่ะนะครับแต่เขตของหนุ่มวังหินนี่ยังบ่ทันเต็มสาครับน้ำบ่ทันมีแต่ว่าก็ ถือว่า เขาก็สิฟื้นแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับมางมนะครับ หาเห็ดครับ <laughs> บ่แม่นครับเว้าหยอกครับมางมหาเบ็ดครับพี่น้อง นะครับ เป็นจังจังว่างมเพราะว่า หนุ่มวังหินใส่บางคืนครับใส่เสียแล้ววันนี้ ฝนตกครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับขึ้นมาบักอย่างสูงเลยครับ <laughs> นี่เนาะครับมาอย่างสูงเลยครับนะครับ ฉะนั้นมื้อนี้มาเบิ่งกันนะครับ ว่า หนุ่มวังหินสิ ได้จักแต้มได้จักโตนะครับ พี่น้องนะครับ มาคอยดูคอยส้มครับพี่น้องครับทั้งพี่ครับ ครับสังเกตป้าแลนครับพี่น้องพี่น้องครับ นี่ครับ ป้าแลนครับพี่น้อง พี่น้องครับ โอ้ยครับพี่น้องครับป้าแลนครับจวดๆเลยครับพี่น้อง คุณนะครับ เสี้ยนแหนี่แค่แม่นเมื่อวานนะครับเรียบร้อยเลยครับ แหขนาด เส้นครึ่งนะครับ อ่าแหขนาดเส้นครึ่งนี่สบายเลยพี่น้อง นะครับเบิ่งเอาครับ ปลาแรงครับแตกสวยๆครับพี่น้องพูดครับ อ่า ฝากเลยนะครับเสี้ยนแหครับ หนุ่มวังหิน แนะนำเลยครับนี่ แหขนาดเส้นครึ่งนะครับ อ่าหรือว่าแหขนาด วานปลาซิวนะครับวานปลาซิววาน ปลาขาวเนี่ยครับซ้ำซีมเลยครับนี่ แต่แน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับโอ้ยครับมีโตงามเลยครับ นี่ครับ ครับมีแหครับเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ครับหนุ่มวังหินก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งปลาครับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ สังเกตนะครับแต่ว่าน้ำนี่ขึ้นนะครับหลายกว่าเก่านะครับ หลังจากที่ สองสามหมื่นนะครับที่หนุ่มวังหิน เห็นลงนะครับ YouTube ให้พี่น้องเบิ่งนะครับในการหาปลานะครับว่า น้ำสิขึ้นนะครับก็ขึ้นอีหลีครับพี่น้องเบิ่งติล่ะครับ โอ้ปลาครับ นะครับ ปลาบอนครับพี่น้อง ครับหนุ่มหินก็ใส่ เบ็ดคือเก่าล่ะครับพี่น้อง นะครับแต่ว่ามื้อนี้ ใส่สูงนะครับใส่ขึ้นมาข้างบนเลยครับเมื่อคืนนี่คนแท่งป้าหลายครับเมื่อคืน หนุ่มวังหินหนุ่มบ่ได้ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่ามันยามคืนครับบ่มีกล้องถ่ายนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมายามปลาคือเก่าครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับเช้าๆนะครับบรรยากาศแจ่มใสครับ บรรยากาศดีครับ นะครับบรรยากาศดี นะครับพี่น้อง สังเกตครับผักตบ แต่ก่อนหนุ่มวังหินใส่นะครับอยู่ระหว่างผักตบครับตอนนี้ขึ้นมาสูงแฮงครับนี่ครับปลาบอนครับ เก็บบ่ครับ ครับ ปลาบอนปลาเหลียงกันสูงครับปลาแลนครับ ครับปลาแลนครับบอกครับพี่น้อง ปลาแลนนะครับ ปลาแลนนะครับมันจะขึ้นมาข้างบนแล้วครับพี่น้อง เบิ่งรอบนะครับพี่น้อง ดูนะครับสังเกตปลาครับ นี่นะครับ สังเกตได้ครับพี่น้อง ครับ คอร้ายครับ <laughs> เต้นนี่กระโดดจั่วๆเลยล่ะพี่น้อง ครับ ครับ ปลาครับ นี่แหละครับพี่น้อง วิถีอีสานนะครับนะครับ โอ้ปลาแล่นดีครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้ยปลาแล่นแตกจั่วๆครับ นี่ครับ นี่แต่ปลาครับพี่น้อง โอ้ ครับ ปลาอะไรครับเนี่ย นะครับ นี่ครับปลาคอปลาคอครับ นี่ครับ บนลำห้วยสำราญนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ครับ น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นพอสมควรนะครับพอประมาณเลยล่ะ งมหาเบ็ดก่อนพี่น้อง <laughs> งมหาเบ็ดนะครับ โอ้นะครับโอ้หุ่นครับ ครับ บรรยากาศเศร้าๆนะครับ ลองเบิ่งครับนี่ครับ หลังจากที่ย่ามาครับมีคนมาแท่งปลาครับเบิดมือเบิดขึ้นนะครับ พี่น้อง นะครับ เป็นจังไดเนี่ยนะครับ ถือว่าครับโอ้ยครับเรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยครับได้ครับได้ครับนี่พี่น้องครับโอ้นะครับดิ้นๆอยู่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอ้ยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ หนึ่งตัวผ่านไปครับหนึ่งตัว นะครับเก็บไว้นะครับจักแต้มจักแต้มมาเก็บเอานะครับเมื่อเนี่ย ได้จักแต้มก็ต้องลุ้นกันแล้วครับเพราะว่ามันขึ้นนะครับพี่น้องมาแท่งปลาครับฝนตก น้ำขึ้นครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาเบิ่งหลังต่อไปเป็นยังไงครับพี่น้อง ครับ อืม โอ้ยงมหาอีหลีรอเลยครับพี่น้องโอ้โหติดอยู่ครับพี่น้อง โอ้ถือกี่ตัวละครับเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับนี่ครับ อ่า ครับ ครับเก็บแต้มตามหลุนตามส้มมาครับพี่น้อง เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ น้ำขึ้นคัก นะครับ ทางนี้เป็นจังไดเนาะ นะครับ อืมบ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือครับ หลังนี้บ่ถือ นะครับ ผลไม้ครับพี่น้อง ผลไม้มาใหม่นะครับหลังนี้บ่ถือ หลังต่อไปเป็นจังได โอ้นะครับทุลักทุเลครับ ครับ หลังนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง โอ้หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง นะครับบ่ถือกันครับพี่น้อง น้ำขึ้นแห้งครับพี่น้อง เบิ่งเบ็ดแต่ละหลังครับ แทบสิได้ค้นหานะครับพี่น้อง ครับ โอ้บ่ถือครับ นะครับบ่ถือครับพี่น้อง สองหลังสามหลังแล้วก็บ่ถือครับพี่น้อง มาเบิ่งนะครับ โอ้ยครับน้ำ มันมีเป็นจังไดเนาะครับพี่น้อง คือหยัง สี โอ้ถือครับพี่น้องโอ้ยถือครับปลาอย่างน้อยครับ โอ้ปลาเข็งไงครับปลาหมอใหญ่ครับผม ปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวยามมาถึงนะครับขั้นสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับ ก็มาเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้ได้โอ้กับปลาดุกครับถือว่างามอยู่ครับนี่ปลาดุกครับรุ่นๆนะครับ ครับอย่างงามเลยครับปลาดุก นะครับปลาดุกห้วยครับ นี่ครับปลาดุก นี่ครับ ครับปลาดุกครับ นี่ครับงามครับปลาเข็งครับตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับปลาเข็งครับ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอครับปลาดุกนะครับเบ็ดหักเลยครับพี่น้อง เบ็ดหักเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เบ็ดหักคือกันครับพี่น้องนี่ครับปลาดุกกันครับ มื้อนี้ก็ได้พอกินครับนะครับถือว่าบ่หลายแต้มปานใดครับพี่น้องนะครับ เสาบรรยากาศงามๆสินะครับ ครับเช้านี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับฝาก ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับฝากไว้แค่นี้ครับผม